สวัสดีครับ วันนี้ต้อมพาเที่ยว อยากจะมาแนะนำ สนามฟุตบอลครับ วันนี้เป็นสนามฟุตบอลของทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ทีมที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยครับผม สนาม ช้างอารีน่าครับ หรือชื่อเดิมหลายๆคนก็ยังรู้จักคำว่า iMobile Stadium บางคน ก็เรียก Thunder Cluster Stadium ครับ หรือบุรีรัมย์ Stadium แต่ชื่อเป็นทางการจริงๆ ปัจจุบันคือช้างอารีน่าครับผม อยู่ทางเข้า จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม หลายๆท่าน เมื่อขับรถผ่านก็ผ่านจริงๆเหมือนกันครับ ไม่กล้าเข้าไปชม ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ชมหรือเปล่า เปิดนะครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันครับผม พักเที่ยงอยู่ตอนประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงมั้งครับ ที่พัก ด้านใน มีปราสาทจำลองอยู่นะครับผม หลังจากปราสาทจำลองเข้าไปอีกก็เป็นสนามช้างรถเซอร์กิตครับ สำหรับแข่ง รถยนต์ ทุกวันนี้ก็มี GP Motor ดังมากนะครับ เป็นสนามเดียวของประเทศไทย ที่ได้ แข่งขัน GP Motor ทีนี้เรามาเยี่ยมชมเข้าด้านในกันครับ ที่ผมอยากให้ท่านกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนั้น ก็เพราะถ้าท่านชอบการท่องเที่ยว ที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ติดตามผมเลยครับ สไตล์ต้อมครับ อิ่มจังตังครบ หรือบางที่เป็น ของกรมอุทยานก็อาจจะมีค่าธรรมเนียม 20-40 บาทครับ ไม่แพงมาก เมื่อเราเข้ามาด้านในก็จะ เห็นการ แสดงเสื้อในรุ่นต่างๆครับ ก็คือรุ่นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ 10 ปีครับ เสื้อทีมก็ไล่กันมา สามารถซื้อหาได้นะครับ ใช้ของมีลิขสิทธิ์ก็ เป็นที่ถูกต้องดีครับ ไม่แพงนะครับ ตอนที่ผมไปก็ ถามน้องดูราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 499 บาท ก็เสื้อทีมอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ที่เรามองเห็นสีน้ำเงินเข้มๆเนี่ยครับ ที่ผมลองไปดู แล้วก็ราคาไล่ขึ้นตาม ที่ต้องการของตลาดหรือต้นทุนแหละครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ หลายท่านอาจจะมองว่า ของลิขสิทธิ์แพง แต่เราอยากจะเห็นใจ คนที่ผลิตขึ้นมาด้วยครับ นะครับเสื้อในรุ่นต่างๆมีให้ ท่านสามารถซื้อหากันได้นะครับ ในร้านค้าของ ทีมครับ เสื้อทีมต่างๆสวยงามมาก มีเสื้อรุ่นหนึ่งครับผมอยากจะแนะนำ คือเสื้อครบรอบ10 ปีครับ นี่แหละครับมีเลข10ปักที่หน้าอก เป็น limited นะครับมีแค่ 20,000 ตัว และ ลดภาวะขยะ และโลกร้อนด้วยครับเพราะว่าสร้างจากการรีไซเคิลขวดน้ำครับ เรามาเที่ยวชมด้านในของสนามครับ ด้านในของสนามสิ่งที่ภูมิใจอีกอย่างหนึ่ง คือหญ้าที่ปลูก เป็นหญ้าที่ กำเนิดในประเทศไทยนี่เองครับไม่ได้นำเข้าจากต่างประเทศมา ซึ่งผมถึงบอกว่า นี่คือความภาคภูมิใจอย่างหนึ่ง และอยากให้คนไทยเราภาคภูมิใจ กับการเป็นชาตินิยมครับ ที่นั่ง เดิมนะครับเมื่อตอนสร้างสนามครั้งแรก 2554 ครับเริ่มใช้สนาม มี 24,000 ที่นั่งครับ หลังจากนั้นเมื่อปี 2557 ก็เพิ่มขึ้น เป็น 32,000 ที่นั่ง ครับผม ถ้ายอดเต็มๆก็คือ 32,600 ที่นั่งครับ แล้วสนามแห่งนี้ถือเป็นฟุตบอลสเตเดียมแห่งแรกของประเทศไทยนะครับผม ที่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าหรือชื่อเต็มก็คือ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครับผม งบประมาณการก่อสร้างก็ 500 ล้านบาทครับอันนี้ไม่รวมที่ดินนะครับผม และสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ Guinness Book ได้บันทึกไว้คือ ใช้เวลาสร้างเพียง 256 วันครับ มาเที่ยวชมกันนะครับ